มาครับ ส่งงานนะครับ ชุดโปรโมชั่น 15,900 ใน Toyota REVO ฮะ เริ่มต้นที่ Head Unit เดิมนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band แบบนี้นะฮะ ลงตำแหน่งนี้เลยครับ preamp 7 band
You look at me, babe, I wanna catch on fire.
Power Amp 4 channel Gatia นะฮะ
It's buried in my soul.
ทำหน้าที่ขับแผงประตูและช่อง cab
California
ทำการ damp ประตูนะครับ ติดตั้งลำโพง YSK
I couldn't
เป็นลำโพงตัวท็อปจากค่าย YSK พร้อมกับ tweeter ตำแหน่งหูช้างเดิมนะครับ แล้วก็ช่อง cab ลงตำแหน่งเดิมนะ
Every time we say goodbye, baby, it hurts.
พร้อมกับปรับปรุงความถี่ต่ำนะครับ sub box นะครับ นี่ฮะ เป็น sub box จากกาเทียนะฮะทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ฮะ
Lovers in the night, go turn right. We don't know how to rhyme, but damn, we try.
ใครอยากได้แบบนี้ Walk in หน้าร้านได้เลย งบราคาประหยัดนะครับทำการ damp ประตูให้ครบนะครับ ทุกอย่างลงตำแหน่งเดิมนะครับ ประกอบมาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม หูช้างลงตำแหน่งนี้นะครับ พร้อมกับลำโพงประตูฮะใครอยากได้แบบนี้ก็ Walk in หาน้าได้เลยนะครับ